จะเป็น
อาจารย์
ใช่ไหม
ตอนนี้นะคะ พร้อมเรียนแล้วค่ะ พี่จิมมาแล้วค่ะ ใส่สูทด้วยค่ะฮัลโหล
ไม่ไม่สูตรเลย
จริงจังมาก ชาลิเธอจะนั่ง ค่ะช้าสุดค่ะ คนอื่นเขาไป
สุดอะ
เออ ช้าสุด ส่วนคนนี้ก็มาทีหลังก็
สุดท้ายค่ะ
ขุ
แน่นค่ะ
นี่ก็แน่นเหมือนกันค่ะ
โก
ไม่ก็ผอมลงช่วงนั้นพี่จิมอ้วนกว่านี้เยอะ
ใช่ค่ะแม่
ไม่เขามีกฎนะว่าถ้า
อะไรคะดำพัง
ถ้าจะไลฟ์ต้องบอกก่อน
อ๋อ ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์พัง
แป้งอัดแข็ง
อ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูแป้งอัดแข็ง
คุณครูมีขนมมาแจกด้วย
สตาร์บัคเอ็กขนาดของเธอส่งลงจมูกยังลงขนมชั้นหรอ
อ้าว นึกว่าขนมคุณครู ไปดีกว่า
โอเค